สวัสดีครับ เพื่อนๆ หลายคนอยากทราบว่าในการลงทะเบียนของเว็บ magiclight.ai ทำอย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการสมัครแบบรายเดือนให้ครับ ขั้นตอนแรกให้เข้ามาที่เว็บของ MagicLight ก็ให้กดตรงเมนู Subscribe ก็จะมี plan ต่างๆ ให้เราเลือก อย่างเช่นเป็นรายเดือนและรายปี ก็จะมี free plan ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ จะได้เครดิตอยู่ประมาณ 300 กว่าเครดิตต่อการใช้งานครั้งแรก ซึ่งก็ไม่เพียงพอต่อการใช้งานสักเท่าไหร่ และให้ทดลองใช้เท่านั้น ไม่มีเติมให้ทุกเดือน ส่วน Standard Plan ก็จะจ่ายอยู่ที่ 10 เหรียญต่อเดือนนะ เราก็จะได้เครดิต 5,000 เครดิตต่อเดือนนะ ต่อมาเป็นแผน Plus Plan ก็จะใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 20 เหรียญต่อเดือนนะครับ จะได้เครดิตอยู่ที่ 15,000 เครดิต ส่วน Pro Plan เราจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 30 เหรียญต่อเดือน จะได้เครดิตอยู่ที่ 30,000 เครดิตต่อเดือน ส่วนความแตกต่างของสิทธิประโยชน์ต่างๆ ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น Pro Plan ก็จะสามารถ Fast Track Generation Unlimited เลยทีเดียว ส่วนคุณสมบัติอื่นๆ ก็จะเหมือนๆกันครับ ส่วนการ Subscribe เป็นรายปีก็จะต่างกัน จ่ายรายปีเฉลี่ยเป็นเดือนก็จะถูกกว่า แต่เราต้องเหมาจ่ายแค่นั้นเอง ซึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แต่ก็ประหยัดกว่าการซื้อเป็นรายเดือนครับ เรามาสมัครกันเลย ให้เพื่อนๆ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปของผม ก่อนลงทะเบียนเข้าใช้งาน แล้วคัดลอกโค้ดส่วนลด 5%ก่อนชำระรายเดือน อย่างน้อยก็จะช่วยให้เพื่อนประหยัดเงินไปนิดนึงนะครับผม จากนั้นให้เลือกแผนที่ต้องการ แล้วกดตรงเมนูด้านบน เลือก Invitation Code Benefits ใส่โค้ดเพิ่มรับส่วนลด 5%จากนั้นกด Confirm จะสังเกตว่าทั้งแผนรายเดือนและรายปี จะได้รับส่วนลดเพิ่มที่ 5%จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกแผนที่ต้องการ ทางเว็บก็พาเข้ามาสู่หน้าการใส่รายละเอียดของบัตรเครดิต ถ้าเพื่อนๆมีบัตรเครดิตก็กรอกข้อมูลลงไปได้เลย ส่วนคนไหนไม่มีก็สามารถใช้จ่ายผ่านแอป True Money ได้ครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป True Money เมื่อเพื่อนเข้ามาที่แอป True Money เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทำการเติมเงินก่อน เพื่อให้เพียงพอต่อการหักเงิน จากนั้นให้เพื่อนๆกดตรงรูปลูกศรดูทั้งหมด จากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆ ก็จะเจอหมวดช้อปปิ้งออนไลน์ ให้เลือกบัตร Mastercard ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาตรงบัตร True Money Mastercard เรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนกดไปตรงที่แว่นขยาย เมนูดูเลขบัตร ทาง True Money ก็จะให้เราใส่รหัสเพื่อความปลอดภัย เราก็สามารถกรอกรายละเอียดต่างๆ เพื่อทำการชำระเงินได้เลยครับ เมื่อชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะตัดเงินจาก True Money ของเรา และเราก็จะได้เครดิตมาใช้งานได้เลยครับ
หรือถ้ากรณีที่ใช้เครดิตรายเดือนหมดก่อน เพื่อนๆ ก็สามารถซื้อเครดิตเพิ่มได้ โดยให้ไปที่เมนู Purchase Credits ด้านบน ก็จะมีให้เลือกอีกด้วยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้าง กับวิธีสมัครตาม plan ต่างๆของ MagicLight ให้เพื่อนๆลองทำตามดูนะ ถ้าติดขัดตรงไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม